สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์ อีกครั้งนะครับ ในต้นเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด และวันนี้ก็คงจะหลีกเลี่ยงในการที่จะสนทนาเรื่อง การขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชามิได้ แล้วก็ณที่นี้ผมก็อยากจะ เสนอ ข้อคิดเห็นบางประการ ว่าฝ่ายไทยควรจะทำอย่างไร แล้วก็เล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับ ประสบการณ์ของผมเองที่ได้เคยมีมากับ นายฮุนเซนแห่งกัมพูชา ว่าเขาเป็นคนอย่างไรจากมุมมองของผม เมื่อรู้จักว่าเขาเป็นคนอย่างไร พวกเราก็สามารถที่จะตั้งสติ ต่อกรรับมือ ตีกรอบเขาให้ได้ ไม่เกิน วิสัยขีดความสามารถของพวกเราชาวไทยทั้งหมดนะครับ ฮุนเซนเขา เกิดขึ้นมาก็ไม่ได้ค่อยจะได้เล่าเรียนหนังสือเท่าใด ก็น่าเห็นใจในแง่นั้น แล้วเขาก็จับอาวุธ ตั้งแต่อายุประมาณสิบห้าปี ก็คือเป็นนักสู้รบมาโดยตลอด ตั้งแต่อายุสิบห้าจนถึงบัดนี้อายุเจ็ดสิบกว่า เดิมเข้าไปเข้ากับพวกเขมรแดง ที่ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาเป็นล้านล้านคน แล้วก็มาแตกแยกกันเองกับเขมรแดงด้วยกัน โดยที่ฮุนเซนก็ไป ร่วมมือกับเวียดนาม ในการปราบเขมรแดง แล้วก็ค่อยไต่เต้าขึ้นมาเป็นใหญ่ในประเทศ แต่ว่าการที่เข้าไปร่วมมือกับเวียดนามนั้นก็เหมือนกับชักศึกเข้าบ้าน เพราะว่ากองทัพของเวียดนามได้เข้ามาประชิดชายแดนไทย แล้วก็ประชิดเสถียรภาพ ของประชาคมอาเซียนด้วย ประเทศไทยจึงได้รับความรู้ช่วยเหลือจากมิตรประเทศ ทั้งภายในอาเซียน ไปจนถึงสหรัฐอเมริกากับจีน ในการต่อต้านการยึดครองของเวียดนาม ต่อกัมพูชา และพวกเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จ สามารถ ดันให้เวียดนามถอนทหารออกไปจากกัมพูชาได้ โดยส่วนหนึ่งก็มีสหภาพโซเวียต ภายใต้ผู้นำโกบาชอฟเข้ามาช่วย โน้มน้าวหรือจะเรียกว่าบีบคั้นเวียดนามด้วยก็ได้ แล้วเมื่อเวียดนามถอนไปกัมพูชาก็ถูกปกครองชั่วคราว โดยสหประชาชาติ ที่จัดให้มีการเขียนรัฐธรรมนูญในกรอบประชาธิปไตยใหม่ แล้วก็มีการเลือกตั้ง ก็ปรากฏว่าฝ่ายพรรคของฮุนเซนแพ้เลือกตั้งทั่วไปต่อกลุ่มของเจ้ารณฤทธิ์ ลูกชายของเจ้านโรดมสีหนุอดีตกษัตริย์ของกัมพูชา แต่ฮุนเซนก็ไม่ยอมแพ้ครับ แล้วเขาก็สามารถที่จะต่อรองได้กับทางฝ่ายเจ้ารณฤทธิ์ เพราะเขามีกองทัพอยู่ในมือของเขา เพราะฉะนั้นช่วงหนึ่ง กัมพูชาจึงมีนายกรัฐมนตรีสองคน คนหนึ่งชื่อฮุนเซน อีกคนหนึ่งชื่อเจ้ารณฤทธิ์ ก็อยู่กันไป อย่างไม่ค่อยจะมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน แต่ทางฝ่ายเจ้ารณฤทธิ์ก็ พ่ายแพ้ไปในที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าฝ่ายของเจ้ารณฤทธิ์จะขาดซึ่งความสามารถหรือการสนับสนุนจาก ประชาชนพลเมืองชาวกัมพูชา แต่เจ้ารณฤทธิ์มีประเด็นปัญหาส่วนตัว ในเรื่องชู้สาว ในที่สุดก็ต้องอำลาจากไปจากเวทีทางการเมืองของกัมพูชาอย่างน่าเสียดาย แล้วผู้ที่ขึ้นมา เป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ของกัมพูชา ก็คือนายฮุนเซน เขาคุมทั้งกองทัพ เขาคุมทั้งพรรค แล้วเขาก็คุมทั้ง เศรษฐกิจการค้า งบประมาณของกัมพูชา จัดได้ว่าแต่ผู้เดียว มาเป็นระยะเวลาก็ร่วมจะสามสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตของฮุนเซนนั้นก็คือ การต่อสู้ เป็นเรื่องของการแพ้เป็นเรื่องของการชนะ ไม่มีคำว่าถ้อยทีถ้อยอาศัย อลุ่มอล่วย ซึ่งกันและกัน ไม่แพ้ก็ต้องชนะแต่อย่างเดียว แล้วก็จะทำอะไร ก็ค่อนข้างจะตามอำเภอใจจะเอาให้ได้ เพราะว่าตัวเองมีกองทัพอยู่ในมือมีพรรคการเมืองอยู่ในมือ แล้วก็ทรัพย์สมบัติเงินทองของประเทศ แทนที่จะเป็นของประเทศก็กลับกลายเป็นคล้ายๆกับสมบัติส่วนตัว เพราะฉะนั้นฮุนเซนก็มีอำนาจเด็ดขาดเบ็ดเสร็จในกัมพูชา แล้วก็มีความทะเยอทะยาน เขาก็คิดกลับไปหกสิบปีว่าเจ้าสีหนุประสบความสำเร็จในการเอาชนะไทยที่ศาลโลก ในเรื่องปราสาทพระวิหาร แต่เขาก็อยากจะเก่งหรือว่าเหนือเจ้าสีหนุ เขาก็บอกว่าอย่างนั้นแล้วบริเวณรอบๆปราสาทพระวิหารนั้น ควรจะเป็นของกัมพูชาแต่ผู้เดียว เพื่อที่เขาจะได้ทำการพัฒนาจัดทำแผน ตามกฎเกณฑ์กติกาขององค์การยูเนสโกซึ่งเป็นเครือข่ายของสหประชาชาติ เพื่อจะพัฒนาใช่ไหมครับจริงๆแล้วก็เพื่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์ ให้ปราสาทพระวิหารเป็นอะไรครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางด้านอารยธรรมความเชื่อถือต่างๆแต่เขาก็มีแผนอีกอันหนึ่ง คืออยากจะพัฒนาให้เป็นสถานบันเทิงด้วย แต่ทว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้น ฝ่ายไทยบอกว่าก็เป็นของฝ่ายไทยด้วยเพราะว่าศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของ กัมพูชาก็จริงแต่บริเวณรอบๆนั้น การเจรจาปักปันเขตแดน ก็ยังไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้น มันเป็นการไม่ถูกต้องที่ฝ่ายกัมพูชาจะเอาพื้นที่นั้น ไปอะไรครับขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกจัดทำแผน ปฏิรูปพัฒนาพัฒนานั้น ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมีการปะทะกันเรื่องก็ไปยุติที่ศาลโลกเป็นครั้งที่สอง เมื่อประมาณสิบสี่ปีที่แล้ว ในช่วงปลายสมัยของรัฐบาลอภิสิทธิ์ แล้วก็ต้นสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ศาลโลกก็ได้ตัดสินว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันหรือในยหนึ่งให้ แบ่งเขตกันซะว่า ตรงพื้นที่ตรงปลายของตัวปราสาทพระวิหารนั้น ส่วนไหนเป็นของกัมพูชาและที่เหลือเป็นของฝ่ายไทย การเจรจาก็เริ่มมาระยะหนึ่ง มาถึงบัดนี้ก็ยัง ไม่แล้วเสร็จนะครับ ฝ่ายกัมพูชาก็ยังเพียรพยายาม นะฮะที่จะกวนประสาทฝ่ายไทย นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังแต่ว่าประเด็นของผมก็คือว่าอยากจะบ่งบอกว่าจากประสบการณ์ของผมเอง ที่ได้ข้องแวะกับฮุนเซนมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปี นะครับได้ไป เป็นผู้แทนของแต่ละของแต่ละฝ่ายผมเป็นส่วนหนึ่งของคณะผู้แทนฝ่ายไทย แล้วก็ฮุนเซนก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะผู้แทนฝ่ายกัมพูชา ที่ได้ไปเจรจาเรื่องสันติภาพสำหรับกัมพูชาที่กรุงปารีส เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย สามสิบสอง แล้วก็ผมกับสมเด็จฮุนเซนนั้นก็นั่งอยู่ตรงกันข้ามกันที่ห้องประชุมที่กรุงปารีสอยู่เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม ก็พอจะรู้ฝีมือ พอที่จะรู้อุปนิสัยใจคอ และเราทั้งสองก็ได้เข้ามาอยู่ในแวดวงการเมืองของแต่ละประเทศนะครับ ก็ได้พบปะข้องแวะกันในหลายเวทีทั้งทวิภาคีแล้วก็โดยเฉพาะในกรอบของของอาเซียน แล้วก็ได้สังเกตเห็นว่าฮุนเซนนั้นไม่รู้จักคำว่าแบ่งปัน ฉันจะต้องให้ได้ให้หมดทุกวิถีทางที่จะกระทำได้ เขาก็ค่อนข้างจะมีความสม่ำเสมอ อย่างนี้ไม่ใช่แก่ประเทศไทย ในการเมืองของเขา เขาก็ขจัดคู่ต่อสู้ไปหมดแล้วนะครับ คือไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัย ร่วมกันอยู่ร่วมกันกินร่วมกันรับประทานแบ่งปันกัน ฉันจะต้องชนะแต่ผู้เดียว คนอื่นอย่าได้มาขัดขวาง คนอื่นอย่าได้มาต่อกร เมื่อเรารู้ว่าฮุนเซนเป็นอย่างไร ก็ไม่ต้องไปกลัวเขาอะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีสติปัญญาหรือพลังอำนาจมากมายถึงขนาดนั้น เขาก็เป็นผู้นำของประเทศเล็กๆประเทศหนึ่ง ที่ยังมีความยากจนมีความเหลื่อมล้ำ มีการกดขี่ข่มเหงประชาชนของเขาเอง เขาก็มีปัญหาภายใน แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยในการที่จะต่อกรกับฮุนเซน เราก็ต้องมีวุฒิภาวะสุขุมคัมภีร์พาสและเราจะต้องมีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดทุกหมู่เหล่าระหว่างหน่วยราชการประจำด้วยกัน และระหว่างฝ่ายข้าราชการประจำกับทางฝ่ายการเมือง และที่มันเป็นประเด็นปัญหานั้นก็เพราะว่าไม่ใช่ว่าฮุนเซนเขาเก่ง แต่สำหรับผมเองแล้วก็เพราะว่าทางฝ่ายเราเองนั้นยังจัดการบ้านเมืองไม่ลงตัว ผู้นำทางการเมืองของเรายังไม่สามารถทำตัวเป็นผู้นำผู้ประสานนโยบายและมาตรการต่างๆได้ แล้วก็การสื่อสารระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายข้าราชการประจำโดยเฉพาะฝ่ายทหารก็ดูยังลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ แต่ก็ยังไม่สายเกินไปนะครับ ทางฝ่ายการเมืองจะต้องบริหารจัดการตัวเอง แล้วก็ทำตัวเป็นผู้นำ แล้วก็รับฟังปรึกษาหารือกับทางฝ่ายข้าราชการประจำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อจะได้มีการรับรู้มีความเข้าใจประเด็นปัญหา แล้วก็รับฟังข้อเสนอแนะของฝ่ายข้าราชการประจำทหาร พลเรือนและตำรวจด้วย อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นและต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นแล้วไม่ว่าฮุนเซนจะทำอะไร เราก็ต้องกลับมาเต้นแรงเต้นกาเป็นครั้งครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราไม่มีความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของการบริหารราชการ ไม่มีการบูรณาการนะครับ เราก็โต้ตอบกัมพูชาเป็นเรื่องๆเป็นกรณีเป็นสถานที่ไป แต่เราไม่มีภาพรวมว่าประเด็นปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่ไหน ฮุนเซนมีอุปนิสัยใจคอเป็นอย่างไรแล้วเราจะต่อกรกันอย่างไรนี่ก็ขอเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาช่วยกันเรียกร้องนะฮะทางฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายทหารให้ทำงานร่วมกันเป็นทีม Thailand อย่างแท้แท้จริงแล้วเราก็สามารถที่จะปราบจะตีกรอบได้ ฮุนเซนไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรเลยนะครับเขาก็เป็นแค่เด็กเกเรข้างๆบ้านเราเท่านั้น นะฮะเราก็สามารถที่จะมีไม้เรียวไป ไปตีก้นเขาได้อย่างง่ายได้ถ้าเผื่อเราเป็นเรื่องไปราวกว่านี้ครับขอขอบคุณมากครับ